พังหมดแล้วอ่ะ เล่นดีๆ ได้ไหม พังหมดแล้ว
รถคันนี้ก็เสียทุกอย่างหมดเลย
เออ มันเสียทุกอย่างหมดแล้วอ่ะ ลูกไม่ทำดีๆ อ่ะ พังหมดแล้วอ่ะลูก
นั่งรถคันนี้ไปดีกว่า เมื่อกี้ลูกขับรถอะ ดูนี่สิ เมื่อกี้ลูกขับรถแบบนี้แหละ ก็เลยอ่ะ
ดี
เสียละ ที่รถอะก็ได้ใบมา ก็คืออะ
อะไรอ่ะ
ก็คืออามันแหละ ที่อะเราขับอะ น้ำมันเนี้ยไหลลงมาแล้วเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไหลมาตรงนี้อะ ก็เลยไหลมาตรงนี้ น้ำมันไหลออกก็เลย เวลาเขาเติมน้ำ น้ำก็จะไหลออกมาตรงนี้ ตัวนี้ก็จะ ที่แม่เก็บเหรอ ที่แม่เก็บมดมากินเหรอ บอกว่าให้เลี้ยวด้วย
ดี ดี ระวังนะ ระวัง ดูน้องด้วย ดี เล่นรถไฟ ดี
อ้าว ทำไมปูนนั้นมันแตกแล้ววะ
ก็มันไม่แข็งแรงไง มันก็เลยแตกแล้วไง ดี
ทำไมตรงนี้มันแตกแล้ววะ ตรงนี้อะ
ก็มันไม่แข็งแรงอ่ะลูก เขาทำไม่แข็งแรงมันก็เลยแตกอ่ะ เข้าใจไหมครับ ดี
มันแตกวะ เฮ้ย ก็ไม่เป็นไรก็เลย
ดี โอ้ย ไม่ต้องเล่นบนนั้น เดี๋ยวรถมัน อันนี้ ไม่ต้องเล่นตรงนั้น เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะ ดี ดี ถ่ายรูปสวยๆ ให้ลูกหน่อย
เอากุญแจ
ครับ กุญแจสวยไหม
เอากุญแจใส่ด้วย
โอ๊ย นี่ดูดิ
เดี๋ยวลูกถ่ายก่อน
Poj tes qab tshaj na. Poj qab qab kab muaj kab nim, muaj muaj nim nim.
ไปดูหนูดีมาเก่งเกิน Tsis keej li lawm. Ab nyuag, aib keej keej tiag. Muab khoom leej tshuav pov tseg tag. Aib keej keej. ใครเทของเล่นแม่ทิ้งหมดนะ ใครเทของเล่นทิ้งหมดนะ ไอ้หนูดีใช่ไหม ใช่ไหม